ก่อนรีวิวอยากให้สะอาดหน่อยนะ อันนี้ถ่ายยังเนี่ย ถ่ายอยู่เหรอ โอเคแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะวันนี้นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันเจ้ารีโว่นะครับที่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะครับอ่ะพี่เองฝากเก็บเดี๋ยวค่อยมาปัดต่อนะครับอ่าคันนี้ปีใหม่ด้วย สองพันยี่สิบ นะ เป็นสีขาวยอดนิยมนะครับ แถมได้ชุดแต่ง จี อาร์ จากทางร้านเรานะครับ จัดเต็มทุกจุดนะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะ อย่างเช่นนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แบบนี้นะครับ เป็นสไตล์ จี อาร์ ไฟหน้าเบิกใหม่นะ เป็น สองพันยี่สิบห้า ให้นะครับ คิ้วล้อนะครับ ก็มีความโหดๆเหลี่ยมๆจากทาง จี อาร์ นะ ล้อแม็กนะครับ สุดตารางเลย ลบสี่สี่นะครับ พร้อมยาง เอ็ม ที สามสิบสาม นะครับ มือจับเบ้ารองมือจับนะครับ ราวหลังคา roll bar เหล็กมาครบชุดนะครับ คันนี้เป็นตัว E พัทนะ จะได้ตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ built-in จากโรงงานเลย ถอยจอดแบบง่ายดายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะขับยากหรือเปล่าคันใหญ่แบบนี้นะครับ และไฟท้ายนะครับก็มีการอัปเกรดให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นสไตล์ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ อ่า ก็ตรงรุ่น สองพันยี่สิบห้า นะ ส่วนภายในนะครับ เต็มระบบเหมือนเดิมด้วยนะครับ กับเจ้าเบาะ จี อาร์ แบบนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นตัวหนังแท้จากโรงงานนะครับ multifunction หนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ แต่งเป็นสไตล์ จี อาร์ ให้แบบครบๆนะครับ ในราคาเพียง เจ็ดแสน เออ เราไม่ขายแล้วไม่ขาย เราขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อเงินสดก็ได้ หรือจะเป็นเงินผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน